มาแจกตั้งค่าคมๆเลย ก็จะเป็นตั้งค่าของโอ๊ตมันเอ๋อเนาะ ตั้งค่าที่ โดนร้องโปรตลอดมา พาเนลคืออันนี้เคยเอาไปเล่นแล้วก็แบบโดนเพื่อนในห้องร้องพาเนลเลย ใครฝีมือดีนี่เหมาะเลยนะนี่ก็เป็นของ Android นะ จะมาแจก Android ก่อน นี่ก็จะเป็นตามความจริงเนาะตั้งค่า ไปหาดาวน์โหลดไฟล์มาใช้เลยแค่นี้ก็ ดีแล้วนะเนี่ย คมๆเลย แต่มันก็ไม่ได้แบบคมถึงขนาดนั้นนะ เพราะว่า มันไม่ใช่ไฟล์ล็อกหัวอะไรหรอกเนาะ แต่เป็น Android นะ ใครอยากได้ iOS ก็ ถ้าคลิปนี้ถึง ห้าไลค์ก็จะมาแจกของ iOS แล้วกัน อ่า ไปดูกัน คนนี้ก็เป็นของ Android เอ้ย ลืมว่ามีของ iOS ด้วย เออเดี๋ยวจะแจกนะ อันนี้ก็จะเป็นของ Android เนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นของ iOS อ่ะ อันนี้ ได้ในโทรศัพท์ Android มาดูกันว่าถ้าใช้ของ iOS จะเป็นไง หรือถ้าใครเล่นในคอมก็ใช้ตั้งค่าตัวนี้ได้นะ ค่าตัวนี้ก็คมเหมือนกันนะ เราจะมาสอนวางเป้านะ ให้มาตรงนี้นะ แล้วก็ลากเป็นตัว J อย่างเงี้ย ปิ้ว อย่างเงี้ย ปิ้ว ลากมันตัว J จากนี้ ไปนี้ อย่างเงี้ย อ่ะ จะทำปุ่มให้ดูสังเกตปุ่มดีๆ สังเกตปุ่มตอนเราลากดีๆ อันนี้คือเราจะลากไม่ค่อยเก่งก็อาจจะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ ปุ่มเป้าประมาณนี้ แล้วก็ลากเป็นตัว J เลย ใครจะวางเป้าตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ลากขึ้นเลย มันจะถือว่าง่ายกว่าถ้าวางเป้าตรงนี้แล้วก็ลากขึ้นเลย แต่ว่ามันจะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ คมไม่คมสามารถมาบอกกันได้นะคะทุกคน จะได้ให้ดูว่ามันไม่ใช่ไฟล์หรือไม่ใช่อะไรเลยนะ อ่าอันนี้คือไม่ได้ลาก อันนี้คือลากนะ ตัวนี้ก็คือ iOS ใช้ใน Android ได้ แล้วก็ Android ใช้ใน iOS ได้หมด ดี พี ไอ ก็อยู่ที่ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย นะ แต่ถ้ามันยังไม่พอก็เก้าร้อยนะ อันนี้คือ ดี พี ไอ ห้าร้อยสี่สิบ อ่ะ ของเรา Android จะปรับอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็ iOS จะปรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ นี่คือ Android ห้าร้อยสี่สิบ คือแบบ ไม่ไปไหนอ่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย ฝากติดตามกันด้วย